สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะคั่วอึ่งอ่างหรือว่าคั่วแคอึ่งอ่างนะเจ้า วัตถุดิบเราก็จะมีอึ่งอ่างแล้วก็ผักสวนครัวเฮานะเจ้า ผักหลากหลายชนิดเนาะ มีอะหยังก็ใส่ลงไปหมดเลยเนาะ ไปดูแม่เตรียมวัตถุดิบกันเลยนะเจ้า เอาบวบมาปอกแล้วก็มาหั่นมาซอยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ ตามด้วยอะหยังก็ดอกข่านะเจ้า หน้านี้ยังมีดอกข่าอยู่เนอะ เออ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะเจ้า มีผักอะหยังก็ใส่ลงไป มีผักแคบก็ใส่ผักแคบนะเจ้า มีชะอมก็ใส่ชะอมเนาะ ชะอมของเฮานี่บ่ค่อยมียอดนะเจ้า อันนี้ไปซื้อมากำนึ่ง <laughs> อ่า มาเด็ดชะอมมาแต่ยอดนะเจ้า ผักเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เอาอึ่งมาสับเนาะ จะสับละเอียดก็ได้หรือว่าสับแบบพอหยาบๆก็ได้เนาะ อึ่งเนื้ออึ่งมันเปื่อยง่ายนะเจ้า ก็สับละเอียดพอประมาณเนาะ อ่า วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อึ่งสับ แล้วก็มีพริกแกงเฮา นี่พริกแกงเฮาปั่นเองเนาะ แล้วก็ผักสวนครัวของเฮานะเจ้า ที่เก็บมาตะกี้เนาะ มาดูแม่แกงเลยนะเจ้า อ่า โขลกกระเทียม ตั้งกระทะนะเจ้า <coughs> ใส่น้ำมันลงไป กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า หอมดีแล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่วเนาะ คั่วจนหอมเลยนะเจ้า หอมคือหอมขึ้น แล้วก็ใส่อึ่งอ่างเฮาลงไปเนาะ อ้าว หอมได้ที่แล้วใส่อึ่งอ่างลงไป เฮาจะคั่วอึ่งอ่างจนหอมหอมเลยนะเจ้า อ่า ฤดูกาลนี้บ่มีแล้วเนอะอึ่งอ่างเนาะ ถ้าไผใครอยากเฮาก็ต้องแบบถนอมอาหารด้วยการไอ้คั่วไส้แล้วก็แช่ฟรีซไว้เนาะ มาปรุงรสด้วยผงนัวเล็กน้อย ชูรสนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยผักต่างๆของเฮานะเจ้า อ่า ถ้าน้ำแห้งก็เทน้ำลงไปใส่พอคลุกคลิกเนาะ อ่า ผักก็จะมีน้ำนะเจ้า ผักจะคายน้ำนะเจ้า อ่า เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะเจ้า พอคลุกคลิกเนาะ พอแกงใกล้สุกแล้วผักคายน้ำมันก็จะมีน้ำเองนะเจ้า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หั่นผักชีฝรั่งแล้วก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยเนาะ แง่คั่วแคอึ่งอ่างนะเจ้า คั่วง่ายๆเมืองเมืองนะเจ้า วิธีทำก็ง่ายๆเนาะ ผักก็เอาตามสวนครัวเฮานี่แหละเจ้า ไผมักไผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อันกับแม่ด้วยนะเจ้า อ่า คั่วอึ่งอ่างตักใส่ถ้วยใส่ชาม พร้อมเสิร์ฟนะเจ้า หอมคึหอมขึ้นนะเจ้า คั่วอึ่งอ่างหน้าฝนเจ้า